อ้าวนี่กองทุเรียนเด้อน้องเอามาให้ตะชุมพรน้องฝากเคอรี่มาเดี๋ยวยายสิแกะให้เบิ่งน้องสาวอยู่ชุมพรฝากทุเรียนมาให้ตาปาดแล้วเดี๋ยวยายสิเบิ่งกันแม่กำลังกระบุ่มกระเบี้ยวหมดเลยว่ะ
ก็คือนั่นเนาะ
อืมอันนี้ก็ของผลไม้กันล่ะนี่
โอ้ยมันหลังมันเป็นสิล่ะ
ยายกับตาจะปาดเบิ่งเด้อทุเรีย
อ่าทานมาเกินไหมเจนี่การยาวอันนี้
น อันอันนี้ก้านยาวบ่
เออ
นี่อีหยังก้านยาวอาคือว่าหน่วยมุน
เจนี่ นี่การยาวมันมันนี่นี่
ให้เบิ่งให้เบิ่งแหน่
นี่นี่อันนี้เป็นเจนี่เป็นเจนี่เจนี่
เออสิบอกเพิ่นถือ
เออ
อันนี้เป็นชะนี
อันนี้อันนี้พวงมานี่
พวงมณี
ชนี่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 
เอามาชะนีสองหน่วย
คือหูเดี๋ยวอะไรเป็นชะนี
เออนี่เป็นชะนีเอาหูเลยเว้ย
นี่พวงมานี่
อันใดเป็นมอนพวงมณี
นี่พวงมณี
นี่กับนี่การยาว
อันนี้ก้านยาว
อันอันนี้ชนี่
เอาชะนีสามหน่วยชะนี
เออนี่การยาวนี่การยาวสองหน่วยเอาบ้วนแฟนละพวงนี้การยาวการยาว
พวงมณีสองหน่วย
เออพวกนี้ยาวสองหน่วย
ก้านยาวสองหน่วยตัวเอากำลังออกอันนี้อันนี้ก้านยาวหูแล้วอันนี้ก้านยาว
การยาวแล้วมันม้วนเถอะ
อืมอันนี้ชะนี
เออชนี่ก็นี่
อันนี้ก็ชะนี
เออ
เดี๋ยวยายเดี๋ยวเบิ้งอันนี้ก็ชะนีเอาไม่สู้กับตัวนี้หวยมันรู้นะอันนี้ก็ชะนี
พวกมันนี่มัน
อันนี้พวงมณีนี่พวงมณีหน่วยน้อย
ถูกแล้วนี่
พี่สุกอะสองหน่วย
เอออันนั้นก็รู้กัน
เออนี่ก็สุกนี่ก็สุกโอ้ยโอ้ยน้องสาวฝากมาจากชุมพรเราตั้งหนีเอากล้องหนีกล้องออก
เอาปาด
แม่พาได้กินบ่เนาะ <laughs> เรามีดวงไม้ดวงนี้บ่ได้ดอกเดี๋ยวยายสิลองพาเบิ่งจักหน่วยเบิ่งเนินเด้อเอาหน่วยใดเนาะเอาหน่วยหน่อยเอาหน่วยใหญ่อันนี้บ่เท่า
อืมเอาเลยทุกคน
เออนี่ก็สุกมีดดวงนี้บ่คือเดี๋ยวไปหาใหม่กันพอตัวหามีดอันดวงเคยพาเดี๋ยวยายสิพาด้วยสุกกินมันก็เด้อชะนี้ได้อเนี่ยเดี๋ยวยายสิพาได้บุบัวยายก็บ่เก่งไปได้เด้ก็พาทุเรียนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวยายพาก่อนหาหมองมันลงก่อนอืมแม่บ่น้อบัดนี้น้อยาย
สิกินบ่เนาะ
ได้กินบ่น้อยายบัดนี้น้ออืมบ่ได้กินไปไสวะ เดี๋ยว ได้กินแท้ละมื้อนี้ยังซื่อซ่า โอ้ยมันคือบ่ลงน่ะนาย โอ้ย มันคายหยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันพายากดิบ่แม่นมือพาทุเรียนเนาะ
เอาบ่พาบ่ได้บ่ได้กินแล้วเอา
มือสมัครเล่นซื่อๆเนาะ บ่ได้กินก็บ่กินตัว โอ้ย โอ้ยโอ้ย ปลาได้กินบ่เนาะยายนี่เนาะ
มีโตมามีโตสับไปเอา
บ่ เอ๊ะคือพายากจังบ่ทันได้เทียบบ่ มันมื่นแม่
เอาฝาห้องล่างเด้อ
ฮะ
ฝาห้องล่างเออเออนะ
แม่นบ่ มันค่อยบ่ไปเด้
เออเห็นบ่
อาจสิขีดในเด้อนี่ ทุเรียนมันทันได้สุกดี แล้วพายากจังนี่
ได้กินบ่เนาะ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆบ่ได้กินมันบ่ใช่ดอก
แข็ง อู้อู้อู้งัดอู้อู้
เออ เออปลาถือร้อน
โอ้ยสุกพอดี สุกพอดีแล้วนะ
อืมปลาถือร้อนเดี๋ยวยายชิมก่อน ยายชิมก่อนเด้อ
บ่เสียนเลยรอบนี้
บ่เสียนเลยรอบนี้มันมัน
ถึกร้อน
อืมสุดยอดสุดยอด หวาน รอบนี้มันเคี่ยนไปได้เด้อเนี่ย มาว่าให้จะสุกอันดี มันพอดีละ มันถึงพายาก
หาถึงในมาแล้ว
ถึงได้ก็กินตัวของแพงเนาะ โลละเท่าไหร่มึงล่ะ โลละแพงคือหยังตัวนี้ แค่นี้ก็แพงเด้อ เดี๋ยวยายสิพาให้เบิ่ง ได้กินแท้ละมื้อนี้ แล้วสิได้กินตอนไหน โอ้ย มันบ่สวยว่ะ เออ อืมเดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกิน ใจเย็นๆผ้าออกก่อน มันพายากกันนี่มันถูกไปท่าน ท่านนั่นมันเลยพายากตัวนี้พาทุเรียน ฮะ อ่ามันเป็นชะนีบ่แม่นหมอนทองมันก็ลอยหรอกหมอนทองมันก็ลอยดี อืม อืมหวานบ่ หวานหวานสุดยอด ได้กินบ่นอยายเนาะ มีดมันบ่เขาคือมีดเขา มีดเขาได้ตลาดเขาพาเขาคือหยังตัว เฮ้ย อ่า อืม โอ้ยเฮีย ห่ามันเป็นชะนี หมอนยังค่อยคนเล่นจะเล่นดอกอันนี้เป็นชะนีบ่มันผ้ายาก นี่ก็ย้ายพาได้กินอยู่ อืม อืมอืมอืม อ่า โอ้พาได้กินอยู่ เปียกมันหนาตัวนี้ ชะนีชะนี อ่า เดี๋ยวพาร้อนหนีก่อน แต่กินแค่หรอวะ ไม่กินไปใส่ มีคนพาได้กินคือแม่บ่ <laughs> เอ้ย คุณพาถึงไหนมัน พายากหมอนท้องบ่ยากเด้อ อืม อืมสุดยอด สุดยอดสุดยอด สุดยอดเลย หมอนบ่พายากปานนี้เด้อหมอน อันนี้มันพายากกันนี่ เออเอาออกอีกหน่อยก่อนเด้อ ว่าสวยขึ้นหมอนดอกแค่นี้เนี่ยมันอยากเละตัว หมอนบ่เละตัว อ่าเรียบร้อยแกะก่อนไหม เดี๋ยว แกะใส่จาน แกะใส่จาน อืมแกะใส่จาน ชะนีพายากก็หมอนหมอนพาง่าย ชะนีก็เนี่ยลิเนี่ยมันคือหมอนมันบ่สวย นั่นอ้าวพากินแล้วบัดนี้ มาซิมมึงก่อนเด้อพาดาวซิม อืมหวานสุดยอดสุดยอด อืมหวานดีมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ มากินทุเรียนเด้อนี่ทุเรียนชะนี ไม่ใช่หมอนทอง มันเป็นชะนี พันชะนี